สวัสดีครับ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมครับ วันนี้ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมได้มีโอกาสเดินทางมา เส้นทางอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เหนือสุดแดนสยามนั่นเองครับ เอฟ ซี ครับ แต่ก่อนจะถึงตลาดแม่สาย ทางทีมงานของเราได้มีโอกาสแวะมาที่ ไร่ส้มธิดาผาหมี คิดว่าภาพบรรยากาศมุมนี้นะฮะ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนคงจะได้ยินในเรื่องของ อะไรนะฮะ
ส้มสายน้ำผึ้งอ่า
ส้มสายน้ำผึ้งแล้วก็ที่
ค่ะ อ่าสิบสามหมูป่า
สิบสาม หมูป่าที่
ที่ขุนน้ำนางนอนค่ะถ้ำหลวงขุนน้ำ
ขุนน้ำนางนอน
ถ้ำหลวง
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะฮะเมื่อ สามสี่ ปีที่ผ่านมานะ
อ่าประมาณปีหกสอง
อ่าประมาณปี หกสอง นะฮะ เอฟ ซี ก็คือย้อนให้เห็นภาพนิดนึงนะฮะภายใต้บรรยากาศตรงจุดนั้นนะฮะคงต้องขอสวัสดีแล้วก็ทักทายนะฮะคุณมิ้นซึ่งเป็นเจ้าของไร่ส้มธิดา ผาหมี
ผาหมีค่ะ
นะครับขออนุญาตให้ทางคุณมิ้นแนะนำตัวนิดหนึ่งแล้วก็พูดถึงที่มาที่ไปของร้านกาแฟหรือไร่ส้มตรงนี้เพื่อจะให้ เอฟ ซี ได้เห็นภาพที่ความชัดเจนในการทำธุรกิจตรงนี้ครับเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นนะคะ เป็นเจ้าของ อ่าร้านไร่ส้มธิดาผาหมีค่ะ
อือฮึ
อ่าก่อนที่เราจะมาเปิดไร่ส้มธิดาผาหมีนะคะ
ครับ
ก็คือ อ่าก่อนหน้านี้เราก็ปลูกส้มอยู่แล้ว
ปลูกส้มประมาณกี่ปีมาที่ปลูกส้มมาเนี่ย
อ่า ประมาณ สิบกว่าปีแล้วค่ะสิบเจ็ดสิบแปดปีค่ะใช่
สิบกว่าปี ตอนนั้นก็คือตลาดส้มก็ส่งที่แม่สาย
ใช่ ที่ตลาดแม่สายแล้วก็ตลาดไทย
แล้วก็ ตลาดไทยนะฮะนี่ก็คือเป็นเส้นทางในเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของไร่ส้ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะไร่ส้ม
ค่ะ
ธุรกิจไร่ส้มเป็นยังไงบ้างกับตลอดระยะเวลาที่ทำสิบกว่าปี
อ่า ไร่ส้มนะคะก่อนหน้านี้
ตอนนั้นกี่ไร่ทั้งหมดกี่ไร่ฮะตอนนั้นอ่ะ
เมื่อก่อนเราตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณยี่สิบไร่อะค่ะประมาณนะคะ
ยี่สิบไร่ นะฮะ
อ่าก็คือเมื่อก่อนที่เราอันดับแรกนี่คือส้มราคาส้มไม่ค่อยดีนะคะ
ครับ อือฮึ
ราคาส้มไม่ค่อยดีแล้วก็มันจะมีบูมบูมมาช่วง อ่าห้าหกปีหลัง
อื
ที่ที่ที่เหมือนกับว่าส้มมัน
ม
ที่ฝางก็คือเริ่มเริ่มตายกันเยอะแล้วทีนี้ก็คืออ่ามันก็จะเหลือส้มเฉพาะทางแม่สายแล้วก็อาจจะเหลือฝางนิดๆหน่อยๆไม่เยอะนะคะช่วงนั้น
อ๋อครับครับ อืมอืม อ๋อ ครับครับหมายความว่าพื้นที่การปลูกที่ฝางมันลดลง
แล้วก็รู้สึกว่า ใช่ลดลงมันก็เลยเหมือนตลาดส้มต้องการเยอะขึ้นราคาส้มก็เลยพุ่งช่วงนั้น
อืม ก็เลยเป็นแบบ อ่า อืม
พุ่งช่วงช่วงนั้นเสร็จแล้วก็เอ่อราคาก็ดีมาเรื่อยๆแต่ก็มีปีนั้นปีเดียวที่ราคาสูงที่สุด
ครับ เท่าไหร่ตอนนั้น
ก็คือออกจากหน้าสวนก็ประมาณเบอร์รวมนะคะเฉลี่ยประมาณอยู่ที่สี่สิบบาท
เบอร์รวม
เบอร์รวม
ว้าว
ค่ะปีนั้นบูมสุดๆปีเดียวค่ะ
<chuckles> รวยเลย
อ่าถามว่ารวยเลยไหมก็ก็ได้เยอะอยู่แต่ว่า
อืม
ก่อนหน้านี้มันก็ขาดทุนหรือไม่ก็เท่าทุนหรือได้กำไรนิดนึงค่ะอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ อา นิดนึงก็แต่ก็คือประคับประคองมา
ใช่ประคับประคองมาแล้วก็แต่มีปีนั้นที่แบบว่าบูมแล้วก็รายได้เยอะขึ้น
อืม ครับ อืมอืมอืม
ก็เลยเออมีกำลังใจในการที่จะทำมาเรื่อยๆ
ที่จะทำมา
แต่ก็คือราคาก็ยังดีอยู่นะคะ
ครับ
ดีอยู่แต่ว่าไม่ได้เลวร้ายเหมือนเมื่อก่อน แต่ว่าก็คือมีดีที่สุดก็คือปีนั้นปีเดียว
อ๋อ ก็คือพันธุ์ส้มที่ที่สวนหรือที่ไร่ส้มธิดานี่ใช้เป็นพันธุ์อะไรนะฮะ
อ่าพันธุ์สายน้ำผึ้งค่ะสายน้ำผึ้งใช่ค่ะ
สายน้ำผึ้งใช่ไหมฮะแล้วปลูกแบบออร์แกนิกหรือว่าปลูกแบบทั่วไป
อ่าปลูกแบบทั่วไปก็คือใช่ค่ะทั่วไปค่ะ
ทั่วไปนะโอเคนะฮะทั่วไปนะฮะเสร็จแล้วถ้าถามว่าเนี่ยการทำไร่ส้มเนี่ยต้นทุนสูงไหม
อ่าทุนสูงค่ะ
สูงนะฮะ
สูงค่ะ
อ่าจะรายจ่ายในเรื่องของปุ๋ยเรื่อง
อ่าปุ๋ยยาเยอะค่ะปุ๋ยปุ๋ยก็ต้องให้แบบดูแลทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นู่น อ๋อเพราะฉะนั้นต้น ครับ อืม
ส้มนี่จะดูแลยากนิดนึง
น้ำเนาะ
น้ำต้องถึงอันดับแรกคือน้ำค่ะต้องถึง
อ่า แต่ตรงนี้ได้เปรียบน้ำ
คือน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติค่ะตามลำห้วย
อืมนะฮะน้ำคือมีตลอดทั้งปี
อ่าเมื่อก่อนน้ำเยอะนะคะแต่ช่วงนี้ก็เริ่มลดลงเพราะว่าสภาพอากาศสภาพโลกมันร้อนขึ้นเนาะ
อืมอืมอืม อ่าอ่า ปริมาณน้ำปริมาณฝน
น้ำก็ ฝนใช่มันก็ลดลงก็
อืม ครับครับ
บางปีที่แบบว่าฝนแรงมากถ้าฝนไม่ตก
อ่า
ส้มก็มีปัญหาแบบ
ใช่สิใช่สิ
ร่วงหมดอย่างเงี้ยค่ะปัญหาเยอะค่ะส้ม
ครับ อ่า คือถึงถึงช่วงเดือนนี้เนี่ยนี่คือจะปลายมีนาแล้วนะ
ค่ะ
นี่คือถือว่าเป็นปลายฤดูการเก็บส้มใช่ไหม
อ่าปลายฤดูการเก็บส้มถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคือมีนานี่ก็เก็บหมดแล้วนะคะ
เออปีนี้ช้าเหรอฮะหรือว่ายังไงหรือ
แต่ ปีนี้ช้าเพราะว่ามันต่อเนื่องมาจากอ่าปีที่แล้วโควิดด้วยเนาะแล้วก็
อืมอืมอืม
อ่าปิดประเทศปุ๊บเราเก็บส้มไม่ได้ส่งออกไม่ได้เราเก็บ
อ๋อ ครับฮะ
เก็บออกจากต้นช้า ดอกมันก็จะออกช้ามันก็จะเลื่อนเลื่อนกันกันออกลูกมา
อ๋อ อ๋อ ครับครับมันเลยขยับมา
ใช่ ใช่ขยับมาค่ะถ้าจริงๆแล้วมีนานี่เก็บหมดแล้วค่ะ
อืม ใช่ไหมในความเป็นจริงแต่ปีนี้ยังยังเหลืออยู่ยังค้างอยู่เพราะจากเหตุการณ์ที่ <chuckles>
ใช่ค่ะ ใช่ ยังเหลืออยู่ใช่ ปีที่แล้วที่เราเรา
อืมฮะ
พอเราเก็บส้มออกจากต้นไม่ได้ดอกมันก็แตกยอดไม่ได้
ใช่ มันมันไม่ยอมแตกตาแตกตายอดใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่มันก็ ใช่พอเราเก็บเมื่อไหร่ดอกมันก็ค่อยออกเมื่อนั้น
อืม
แล้วมันก็จะเลื่อนกันสุก
อย่าง อย่างปีนี้เนี่ยมันก็ต้องเลื่อนอีกเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ปีนี้ก็เลื่อนไหมก็มันก็ยังเลื่อนใช่มันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆใช่เก็บไม่หมด
เพราะว่ายังเก็บไม่หมด เพราะยังเก็บไม่หมดเลยยังยังเหลืออีกเยอะไหมครับ?
เหลือเหลืออีกเยอะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง
ห้าสิบห้าสิบ เลยเหรอ?
ใช่ค่ะประมาณนะคะยังเหลืออยู่คือคือเรื่องของเรื่องคือปีนี้คือส้มส้มนอกฤดูเราต้องเรียกว่านอกฤดูแล้วตอนนี้คือ
โอ้ อืม ครับ
มันจะติดเยอะกว่าในฤดู
ๆ อ๋อ
ในฤดูคือเกี่ยวเนื่องมาจากว่าปีที่แล้วฝนแล้ง
ใช่
คือมันออกส้มมาแล้วในฤดูออกเยอะแต่มันร่วง
ครับ ครับ อ
ร่วงหมดมันก็เลยเหลือในฤดูให้เราเก็บเกี่ยวได้น้อยเดียวแล้วก็จะเหลือเป็นนอกฤดูเยอะเนี่ยปีหน้าก็จะเป็นอย่างนี้แต่ที่ตอนนี้เริ่มออกดอกเต็มแล้วนะคะอันนี้คือจะไปสุกในช่วงอ่าปลายปลายธันวานี้ค่ะ
ืม ครับ ครับ ๆ <chuckles> อาๆๆ อา ใช่ ๆ ๆเอ่อก่อนปีใหม่
ค่ะเป็นต้นฤดู
อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
โอเคครับ เอฟ ซี นี่คือเป็นบรรยากาศทั่ว ๆ ไป อ่า ในเรื่องของ อ่า คุณมิ้นที่เป็นเจ้าของธุรกิจไร่ส้มธิดา
ค่ะ
ผาหมีนะฮะ พื้นที่ตรงจุดนี้ประสบการณ์ สิบ กว่าปีไม่ได้น้อยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ
ค่ะ
กับการทำสวนส้มที่มีคุณภาพสามารถที่จะบริหารจัดการ อ่า เป็นธุรกิจของครอบครัว
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วมีที่มาที่ไปยังไงที่ อ่า ทำให้คุณมิ้นตัดสินใจทำสถานที่ตรงนี้ แต่ก่อนคือทำสวนส้มอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ไม่รู้มีแรงบันดาลใจอะไรทำให้มาเพิ่มในเรื่องของการต่อยอดในเรื่องของร้านกาแฟ
ค่ะ
อ่า นะฮะ เพื่อจะ
ค่ะ
เอ๊ะ อยากจะรู้เหมือนกันนะฮะ
ค่ะก็คือแรงบันดาลใจก็คืออาจจะเกิดมาจากสิบสามหมูป่านะคะ
ครับผม ครับ สิบสาม หมูป่า
สิบสาม สิบสามหมูป่าแล้วก็เป็นเหตุการณ์นั้นแล้วก็ทำให้รู้จักหมู่บ้านผาหมีขึ้นมา
นั่นเป็น เป็นเหตุการณ์ อืมจุดที่เราอยู่คือหมู่บ้านผาหมีโอเคครับ
เราก็เลย ใช่ค่ะ พอรู้จักหมู่บ้านผาหมีเราก็เลยมีความรู้สึกว่า
อือฮึ
ผาหมีก็คือน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้
อ๋อนะ
ก็เลยลองว่าคือเขาจะมีแบบร้านกาแฟเยอะแยะใช่ไหมคะในผาหมีเราก็ลองเอาแบบไม่เหมือนคนอื่น
ครับอือๆ อือฮึ
เรามีสวนส้มอยู่แล้วเราก็ลองเปิดให้เขามาเที่ยวชมมาเก็บส้มแล้วก็มาดื่มน้ำส้มคั้นสดๆที่ร้าน
อะฮะ ครับ และที่เห็นสังเกตเห็นแบบ
ค่ะ
<tsk> อ่า ปากทางปากซอยที่จะเข้ามาที่ไร่ส้มตรงนี้ เหมือนกับจะมีอะไรนะครับ ดงลิ้นจี่เหรอ?
ใช่ดงลิ้นจี่
ผมมีความรู้สึกว่าเป็นดงลิ้นจี่นะ
ใช่มันจะเหมือนอุโมงค์เวลาลอดมามันก็จะเป็น
เอ ออ่าเอฟซี เอ๊ะตรงนั้นเป็นของที่ของใครครับ?
จะเป็น อ่าเป็นที่ของคนอื่นนะคะแต่ว่าต้นลิ้นจี่มันก็เป็นพุ่มแล้วมันมันเป็นเอกลักษณ์ของมันมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วใช่ค่ะ
อ๋อ อืม อ๋อ เหรอครับผมแปลกตามาก แปลกใจว่า เอ๊ะ
อืม
ขับรถเข้ามา เออ ใช่ จะใช้ว่าดงก็ไม่ถูก มันต้องใช้คำว่าอุโมงค์ลิ้นจี่
อุโมงค์อุโมงค์ลิ้นจี่ใช่ค่ะ
แล้วบริเวณนั้นปกติมันออกลูกติดลูกเยอะไหมครับ?
อ่าลิ้นจี่ใช่ไหมคะติดค่ะติดเยอะเดี๋ยวช่วงพฤษภาก็ลิ้นจี่ก็เต็มอยู่ตรงนั้นอะค่ะใช่
อือ ๆ ๆอืม อ๋อ มันจะสวยมากเลย
ใช่ใช่ค่ะใช่
นะครับ อันนั้นคือ
เวลาเข้ามาตรงนั้นขับรถมารู้สึกเย็นปุ๊บเลยอ่าค่ะ
ครับ อ่ามันเป็นดงลิ้นจี่เนี่ยแหละ แล้วก็ภายใต้ในดงก็จะมีเป็นลักษณะเป็นอุโมงค์
ใช
เป็น่ทางผ่านนะอันนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับโอเค
ค่ะใช่ใช่ใช่ ค่ะ
มันมีสถานการณ์ในเรื่องของอ่าสิบสาม ใช่ไหมฮะ
สิบสามหมูป่าค่ะใช่
สิบสามหมูป่าที่ถ้ำ
ถ้ำหลวงค่ะ
ถ้ำหลวงนะตรงนั้น เอฟ ซี นะฮะหรือท่านผู้ชมที่ ติดตามข้อมูลข่าวสารคงจะจำเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นได้ดีพอสมควรนะฮะแต่ภาวะตรงจุดนั้นสถานการณ์ตรงจุดนั้นเองที่ทำให้คุณมิ้นนะฮะคิดต่อหรือต่อยอดจากการที่เป็นชาวสวน
ค่ะ
ธรรมดาธรรมดานะฮะ เห็นโอกาสตรงนั้นก็เลยมาสร้างในส่วนของ
ค่ะ
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟใช่ค่ะ
นะ คุณมิ้นคิดว่าร้านกาแฟตรงไร่ส้มธิดาคำผาหมีนี่มีจุดเด่นยังไง
จุดเด่นของเราเหรอคะ
ครับ
จุดเด่นของเราก็คืออันดับแรกคือส้มสายน้ำผึ้งของเราจะมีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมเข้มข้นคือไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
อืม อ๋อ อืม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  อืม
ก็เลยเรามีความรู้สึกว่าเรามีจุดเด่นตรงนี้อยู่แล้วเราลองคั้นน้ำส้มคั้นสดๆให้ลูกค้าได้ทาน
ครับ อ๋อ เริ่มจากการเอา
น้ำส้มคั้นก่อนค่ะ
อ๋อ
น้ำส้มคั้นก่อน
สดสด
สดๆคือสกัดสดๆแก้วต่อแก้วค่ะ
บีบยังไงฮะ
ไม่บีบค่ะเราแกะเราล้างส้มก่อนแล้วก็แกะเปลือกแกะเปลือกปุ๊บใส่ทั้งลูกเลยค่ะใส่ในเครื่องคั้น
ปุ๊บ อ๋อเหรอ อ๋อ
เครื่องสกัด
อ่าอ่า
แยกกากใช่ค่ะแล้วก็จะคั้นออกมาใช้หนึ่งกิโล
อ๋อ
ต่อหนึ่งแก้วนะคะไม่ผสมน้ำเชื่อม
เหรอ อืม
ไม่ผสมน้ำค่ะ
ก็คือเป็นน้ำส้มเพียวๆ
ค่ะ เพียวๆเลยค่ะ
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อือหื
แล้วก็น้ำส้มของเราก็คือเหมือนเราอยากให้ลูกค้า
อ หนึ่งกิโลนี่นะฮะแล้วทุกขายแก้วเราเท่าไหร่
ใช่ค่ะเราอยาก ห้าสิบบาทเองค่ะ
แก้วใหญ่สิเนาะ
แก้วสิบสองออนซ์ค่ะ
อ๋อต้องแล้วทุกวันนี้ยังคั้นอยู่ปะ
คั้นทุกวันค่ะ
อ๋อต้องขอดูต้องขอดูครับ
ได้ค่ะ
เอฟ ซีเอฟ
ได้ค่ะ
ซี ลองดูนะฮะว่าแก้วขนาดเท่าไหร่ฮะ
สิบสองออนซ์ค่ะ
สิบสองออน
ใช่ค่ะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเองค่ะ
โอเค เอฟ ซี จะต้องได้สัมผัสรสชาติความเป็นธรรมชาติน้ำส้มเพียวๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำส้มเพียวๆที่เราจะได้สัมผัสที่ไร่ส้มธิดา
ค่ะ
ผาหมี
ค่ะ
นะฮะหลังจากนั้นก็มา ต่อยอดหรือพัฒนาต่อมาในเรื่องของกาแฟ
ต่อยอด ใช่ค่ะอันดับแรกเรามีแค่น้ำส้มอย่างเดียวแล้วก็ให้ลูกค้าได้มาชมชมสวนแล้วก็เก็บส้มได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ สวน อืม
แล้วอ่าเรามาต่อยอดปีที่สองก็ว่า อ่าลองเอากาแฟมาลงเพราะว่าลูกค้าบางคนเขาก็อยากกินกาแฟ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ลูกค้าก็มาถามหา
กาแฟเย็นกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าทุกวันนี้คอกาแฟจะเพิ่มมากขึ้น
ใช่ค่ะกาแฟ คอกาแฟเยอะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเอาล่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าอ่าผมอยากจะ
ใช่
ขออนุญาต
เดี๋ยวไปดูการสกัด
อ่าก่อนก่อนจะก่อนจะบีบน้ำส้มผมอยากจะชมสวน
สกัดน้ำส้มก็ได้ ได้ค่ะได้ได้
เนาะ อยากพา เอฟ ซี ได้เข้าไปสัมผัสบรรยากาศภายในสวนส้ม
ค่ะ
อ่าของเนี่ยไร่ส้มธิดาจะมีความอลังการขนาดไหนความยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะที่ผาหมีแห่งนี้มีเรื่องราวดีๆตรงนี้เดี๋ยวสักครู่เราตามไปที่สวนส้มกันนะฮะแล้วค่อยๆอาจจะมีการเก็บส้มบ้างแล้วค่อยมาคั้นกันแบบสดๆนะฮะโอเคนะ
ค่ะ
เอฟ ซี ถือว่าเป็นคลิป special สำหรับ เหนือสุดแดนสยามผาหมีแม่สายแห่งนี้ติดตามกันไปต่อครับผม
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ เอฟ ซี วันนี้เราเดินจากร้านกาแฟตรงนั้นมานิดเดียวเองนะครับบริเวณนี้ก็คือจะเป็นเป็นบริเวณสวนส้มหรือไร่ส้มของคุณมิ้นนั่นเองนะครับต้นส้มที่เราเห็นตรงนี้นี่อายุกี่ปีนะคุณมิ้น
สิบแปดปีค่ะ
สิบ
สิบแปด
สิบแปดปีโอ้ก็ก็เป็นหนุ่มเป็นสาวนะพอดีเนาะหนุ่มสาวนะ
ค่ะ <chuckles> เริ่มแก่แล้วสิบแปด
เออเอา
ปี
แต่ถ้าพูดถึงต้นไม้นี่จะเริ่มแก่เลยต้นส้มนะ
ต้น ต้นไม้นี่เริ่มแก่แล้วค่ะ
อ๋อถ้าถ้าเป็นคนนี้ก็คือสิบแปดปีก็หนุ่มสาวนะฮะเป็นหนุ่มสาว
ค่ะ ค่ะ
อ่ะคุณมิ้นก็คือตอนนี้ก็คือถ้าถามว่าอันนี้มันลูกเล็กเนาะ
อันนี้ลูกเล็กคือมันออกดอกใช่ไหมคะดอกร่วงแล้วก็เป็นลูกอันนี้คือจะไป
ครับ ก็จะเป็นติดลูก
จะไปให้เราเก็บกินในช่วงธันวา
อ่าปลายปี
ปลายธันวา
ปลายปีหกสี่นั่นเองครับ
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี แต่ส้มที่เรามองเห็นตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ เนี่ยลูกเล็ก
เอฟ ซี นี่นะฮะที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นส้มเมื่อมันติดเออมันตั้งแต่ปีที่แล้วติดติดต่อ
ค่ะ อันอันนี้เป็นนอกฤดูแล้วค่ะ
นอกถือว่าเป็นนอกฤดู
นอกฤดูมันจะเป็นสีเขียวเหลือง
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้ารุ่นสาม
นี่คือรุ่นสามใช่เขียวๆนี่นะ
อันนี้คือลูกสามนี่คือจะเป็นสี อ่า สีเขียวเลย รุ่นสองนี่คือ
ไอ้ แล้วแล้วจะไอ้สีเขียวๆเราจะได้เก็บประมาณเดือนไหน
อ่า ประมาณพฤษภา
เมษา
เมษาพฤษภาอย่างเงี้ยค่ะได้
เอาพฤษภา อ๋อปลายเมษาต้นพฤษภา
ใช่ จะเป็นหน้าร้อนเลย
อ๋อเพราะว่าถือว่าเป็นนอกฤดูไปแล้วอืม
ฤดูค่ะ ใช่
แล้วคุณมิ้นจากประสบการณ์สิบกว่าปีเนี่ยอ่าเราจะเลือกส้มยังไงว่ามันมันสุกได้ที่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคุณมิ้นครับ
สุกได้ที่แล้วเหรอคะเวลามันสุกเปลือกมันจะ
อืม
อ่า
อ่าดูหน่อยดูหน่อย
เปลือกมันจะใสขึ้นมาหน่อย มันจะไม่ ไม่หนา อย่างเงี้ย อันนี้คือยัง ยังไม่สุกนะคะเปลือกมันก็จะหนาแบบมันอ่าค่ะ
อ่าใช่ใช่ หนา คือยังไม่โตเต็มวัยเนาะแต่โตเต็มที่หนาเปลือกจะหนาก่อน
ใช่ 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 อันนี้จะเป็นรุ่นสาม แล้วรุ่นสองนี่คืออย่างงี้
อ่าคือรุ่นสาม
อันนี้ก็
อ๋อนี่คือรุ่นสอง
ก็ยังสุกยังไม่เต็มที่
ครับ
แต่ก็เก็บได้ไหม เก็บได้ แต่ก็อร่อยยังไม่คงที่เท่าไหร่
อ่าโอเคครับ เอฟซี
ก็คือช่วงนี้ก็รุ่นสองก็คือประมาณ อย่างเงี้ย อันนี้คือสุกแล้วค่ะ เนี่ยเขียวเหลืองเก็บได้แล้วค่ะอันนี้คือเก็บได้แล้ว
สุกแล้วเก็บได้ไหมขนาดนี้ โอเค อ่า นี่ครับ เอฟ ซี
นะคะ
คือส้มตรงนี้คือส้มสดๆนะ เอฟ ซี เพราะว่าผิวของส้มธรรมชาติก็จะเป็นประมาณอย่างนี้
นี่นะคะ ค่ะ
แต่เพราะว่ายังไม่ได้ไปลงแว็กลงอะไรใช่ไหมฮะอ่า
ค่ะของ ของทางไร่เราจะมีเอกลักษณ์นะคะ เราจะไม่มีการแว็ก
ไม่แว็กใช่ไหมฮะ
เก็บมาเสร็จแล้วเราก็ลงเครื่องร่อนเพื่อที่จะคัดเบอร์
อืม โอเค
เฉยๆแล้วก็จะไม่มีการแว็กเลยค่ะแล้วก็ส้มก็จะอยู่ได้นาน
ครับผม
เพราะว่าไม่ได้เคลือบสารอะไรเลย
อืม อืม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 โอเคฮะนี่ก็คือเป็นบรรยากาศในสวนส้มของคุณมิ้นนะ
ค่ะ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ อันนี้ก็เหลืองเลย
ครับ อืมนี่ฮะเอฟซี
เนี่ยลูกนี้ก็เหลืองเลย
ครับผม
ในต้นหนึ่งมันก็จะมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่รวมกันนะคะ
อ
ผสมืกันไปเลย
ม โอเคนะ
อ่า เลือกลูกไหน
ก็ให้ เอฟ ซี ได้เห็นภาพรวมๆนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยทุกวันนี้คุณมิ้นจะเก็บส้มตามออเดอร์แค่นั้นเองใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะตามออเดอร์
มีออเดอร์มาจำนวนเท่าไหร่กี่กิโล
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ยังไง
อย่างอย่างวันนี้ก็เก็บอยู่ที่ประมาณหกร้อยโล
โอ้
เดี๋ยวส่งให้ลูกค้า
ยังไม่ถึงตันนะ
ยังไม่ถึงค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงนี้คือเหมือนมันสุก
<laughs> ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
ค่อยๆสุกอะค่ะ มันมันเก็บได้ไม่เยอะอย่างเงี้ย
ครับ
ตามออเดอร์
เพราะว่ามันไม่ได้มันมันนอกฤดูเนาะมันจะไม่เต็มที่กัน
ใช่ค่ะถ้าในฤดูนี้เก็บได้เยอะๆเลยเวลาเป็นตันสองตันก็เก็บได้อย่างเงี้ยค่ะ
อื ม นี่นะฮะ เอฟ ซี คงคือถ้าเราเห็นบรรยากาศภายในสวนส้มนะฮะมันก็จะร่มรื่นนะฮะ
ค่ะที่มันสุกแล้วก็อยู่สูงๆข้างบนหมดแล้ว <laughs> เพราะว่าลูกค้า
<laughs> แล้วเวลาแล้วเวลาคนงานคนสอยเขาสอยยังไงอ่ะ
คนงาน ก็ต้องใช้บันไดค่ะบันไดพาดพาดแล้วก็ไปเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อบันไดพาดขึ้นไป โอ
เพราะว่าที่นี่นักท่องเที่ยวเวลาเข้ามาเขามาเก็บส้มใช่ไหมคะ
้ ครับ
ไอ้ที่เอื้อมมือถึงก็ลูกค้าเก็บไปหมดเลยอะค่ะมันก็จะเหลือแต่สูงๆอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ่ะ <laughs> ที่เหลือจะสูงสูง ครับผม โอ้นี่ให้ เอฟ ซี เป็นอ่าขนาดของต้นส้มสิบที่มีอายุ สิบแปด ปีครับ เอฟ ซี ครับบรรยากาศที่นี่ถือว่าสุดยอดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวที่แวะเข้ามาที่ไร่ส้มธิดาผาหมีก็จะได้มาอ่าเดินเข้าไปในสวนเก็บส้มด้วยตัวเองนะฮะซึ่งวิธีการเลือกส้มเดี๋ยวเจ้าของสวนนะฮะก็จะมีคำแนะนำนะฮะเพื่อจะทำให้อ่าเลือกส้มที่มีอ่า <coughs> เขาเรียกว่ามีความหวานที่สามารถที่จะรับประทานได้แล้วด้วย
รสชาติที่อร่อย
รสชาติที่อร่อยนะครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเราออกจากสวนไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของอะไรนะเครื่องอะไรฮะ
คั้นน้ำส้ม
ไม่ใช่สิ
อ๋อ เครื่องร่อนเบอร์อะค่ะอ่าก็คือเครื่องเครื่องร่อนเบอร์เครื่องแยกส้ม
เครื่องร่อนเบอร์ก่อนเอฟซี อ่า เราจะแวะไปดูว่าเครื่องร่อนเบอร์เป็นยังไงเดี๋ยวนะ เอฟ ซี ครับเราตามไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเคครับ เอฟ ซี ตอนนี้เราเดินทางออกมาถึงจุดที่เครื่องคัด
แยกส้ม
คัดแยกส้มนะซึ่งมีขนาดของไซส์หรือว่าขนาดของส้มนั่นเองครับเป็นไซส์มีไซส์อะไรบ้างนะคุณคุณมินครับ
มี อ่า เบอร์สอง เบอร์สามเบอร์สี่
เบอร์สอง
เบอร์ห้า
อันนี้อันนี้อันนี้เบอร์ถือ
อันนี้จะเป็นเบอร์ห้านะคะ
เบอร์ห้า
เบอร์ห้าก็อยู่ที่ไซส์นี้ค่ะ จะใหญ่ขึ้นมา
อ๋อใหญ่ขึ้น
อันนี้คือ อันนี้ก็ห้า แต่อันนี้จะเป็นไซส์หก ไซส์หกก็จะใหญ่กว่าเบอร์ห้า
อ๋อ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นไซส์หกที่คัดแยกออกมาใช่ค่ะ
เหรอฮะ คือสองนี่จะ
สองนี่เล็กค่ะเล็กนิดเดียว
เล็กสุด
เนี่ย
ตรงไหนฮะ
เนี่ยค่ะ
นี่คือเบอร์สอง
เนี่ยเบอร์สอง
อ่าขนาดเบอร์สองนะครับ
เล็กๆค่ะ
เอฟซีครับอ่าอันนี้ขนาดเบอร์ห้าเบอร์สามไม่มีใช่ไหมต้น
เบอร์ห้า เบอร์สามเบอร์สี่ขายหมด
อ๋อเบอร์สามเบอร์สี่หมดไปแล้วต้องรอเก็บนี่คือคือคือเป็นอ่าพูดถึงว่าเป็นเครื่องคัดนะฮะเครื่องคัดขนาดของส้มอ่าที่ไร่อ่าส้ม
<laughs> เดี๋ยวรอเก็บเดี๋ยวก็มาร่อนอีกใช่ ค่ะ ธิดาค่ะ
ธิดาที่ผาหมีนั่นเองครับ เอฟ ซี นี่คือเป็นการเป็นการทำธุรกิจในเชิงการเกษตรนะฮะแล้วก็มีการท่องเที่ยวบวกเข้ามาด้วยนะฮะจะสังเกตเห็นนะฮะมีนักท่องเที่ยวที่แวะเข้ามาก็จะพากันเข้าเดินเข้าไปเก็บส้มภายในบริเวณสวนส้มนั่นเองครับ
ก็มาเก็บส้ม
เอฟ ซี ครับเรา <coughs> เอฟ ซี เราขยับไปดูที่ว่าส้มที่ทางไร่ ส้มธิดาผาหมีนี่ที่จะได้เตรียมไว้สำหรับที่จะคั้นเป็นน้ำส้มสดๆเนี่ยมีวิธีการจัดการยังไงเตรียมกันยังไงนะฮะ เอฟ ซี นี่คือเป็นบรรยากาศโดยรอบนะฮะ บริเวณ สวนส้มอีกแปลงหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันนะฮะแล้วก็จะมีร้านกาแฟ
แปลงนี้จะเป็นแปลงใหม่
แปลงใหม่นะอายุกี่ปีฮะแปลง
สามปีค่ะ
ขนาดนี้คือ
ต้นส้มอายุสามปีค่ะ
อายุสามปีจะประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ครับแต่แปลงที่ผ่านมาที่เราเข้าไปดูเมื่อสักครู่นี้สิบแปดปีนะฮะ
สิบแปดปี
เอฟ ซี ครับ โอเค นี่นะฮะเป็นบรรยากาศภายหน้าร้านนะฮะ ไร่ส้มธิดาผาหมีครับ เอฟ ซี ครับ โอเคตามเข้ามาดูครับ ว่า ทำกันยังไงนะคอม นี่คือจุดเริ่มต้นนะฮะ ที่จะมีการต่อยอดนะฮะ เอฟ ซี ครับ นี่คือส้มนะฮะที่ถูกเก็บมาจากสวนแล้วก็มาทำความสะอาดแกะเปลือก นะแกะเปลือกเสร็จแล้ว ก็ค่อยมา
คั้น
ต้องต้องแช่เย็นนะฮะ
อ่าแช่เย็นค่ะแช่เย็นอันนี้เราจะคั้น
อืมแต่ไม่ใช่น้ำแข็งนะฮะคือแช่ให้เย็นเฉย
ไม่ใช่นะ แช่ให้เย็นเสร็จแล้วก็บางทีมันอาจจะเย็นไม่พอเราก็จะเติมน้ำแข็งนิดเดียวต่อแก้ว
ๆนิดเดียว นะฮะ เอฟ ซีดูดูชัดๆนี่ก็คือเป็นเครื่อง
นี่นะคะ เรา
บีบน้ำส้ม คั้นน้ำส้ม
อันนี้จะไม่ใช้ใบมีดนะคะจะเป็นเกลียวอย่างเดียวเลย
มัน อ่าเป็นเกลียว นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะจะแยกอ่าที่มันเป็น
แยกกากออกมา
กากออกมาที่ชัดเจนแล้วกากนี้เขานำไปทำอะไรฮะ
อ่ามันเยอะเกินเราก็เอาไปทิ้งอะค่ะ
เอาไปเป็นปุ๋ยไปให้ไก่กินได้ป่ะ
อ่าไม่ได้ไม่ได้เป็นปุ๋ยกินได้แต่ว่าไก่อยู่ตรงนี้มันก็กินส้มจนอิ่มแล้วมันก็ไม่กินฉะนั้น
อิ่มแล้ว เอามันเบื่อแล้ว
ฉะนั้นเราก็เราก็คือจะมีการเอาเอาเอาทิ้งเพราะว่าเวลามันเราใส่ต้นส้มใช่ไหมคะ
เอ๊ะ
มันจะทำให้กลิ่นมันส่งกลิ่นเหม็นให้นักท่องเที่ยวเมื่อก่อนเราก็ทิ้งนะคะแต่หลังๆนี่คือเริ่มไม่ทิ้งแล้วค่ะ
อืม อ๋อเออ โอเคโอเคได้ เอ๊ะทำเป็นน้ำหมักชีวภาพได้ไหมปุ๋ยชีวภาพอะไรอย่างเงี้ย
น้ำหมักอ่า น่าจะได้นะคะแต่ทางเรา
ที่เขาผสมกับกากน้ำตาลอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่ทางเราอาจจะยังอ่าไม่
อ๋อ ยังไม่ได้เรียนรู้ตรงนี้ยังไม่ได้คุ้นเคยเนาะ
อ่าก็คือคืออาจจะยังไม่มีเวลาพอ
อ๋อครับ
น้ำแข็งเราจะใส่นิดนึงให้มันเย็นนะคะ
นี่คือขนาดกี่ออนนะ
สิบสองออนค่ะ หนึ่งแก้วนะคะแล้วก็ออกมาอย่างนี้เลยอันนี้สดๆเลยนะคะ
อ๋อ ใช้ส้มกี่ลูกนะฮะ
อ่าบอกลูกไม่ได้เพราะว่าขนาดน้ำหนักลูกแต่ละลูกไม่เท่ากันนะคะผลืลูกผลใหญ่ผลเล็กไม่เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะ
อ ม อือฮึอือฮึ
ค่ะ ก็ใช้หนึ่งกิโลค่ะ
โดยประมาณ
หนึ่งกิโลเราชั่งจากยังไม่แกะเปลือกนะคะใช
ทั้งเปลือกนะโอเค่
ใช่ นะคะ ก็จะได้น้ำส้มที่
อ๋อ นี่คือน้ำส้มเพียวๆครับ เอฟ ซี ครับ
หนึ่งแก้วค่ะ
ขายแก้วละ
ห้าสิบบาทเองค่ะ
นี่คือแก้วละห้าสิบบาทนะครับเอฟ
ใช่ค่ะ
ซี เป็นน้ำส้มบริสุทธิ์
อ๋อ น้ำส้มเพียวๆไม่ตัดเกลือเลยนะคะ
อืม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 
ไม่มีการตัดเกลือเลย
โอเคขออีกหนึ่งแก้วครับ
เป็นสองแก้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่ เพราะวันนี้เรามากันสองคนกับ
ค่ะ
<laughs> อ่า ทีมงานของ อ่าน้ำเอนไซม์อาร์ดีเฟสพัทครับเรามา อ่า ทำธุระกันที่แม่สายมาพูดคุยธุรกิจกันด้วยแล้วก็มีโอกาสได้มารู้จักแวะมาที่ไร่ส้ม
ค่ะ
ธิดาผาหมีนั่นเองครับ เอฟ ซี นี่คือเป็นบรรยากาศและก็ โอกาสที่ดีที่สุดอีกวันหนึ่งนะครับกับวันดีๆที่ ไร่ส้มธิดาผาหมีนะฮะเป็น น้ำส้มนะฮะ สายน้ำผึ้งครับ เอฟ ซี ครับ อืม ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเหมือนกันนะฮะที่ได้มาสัมผัสบรรยากาศนะฮะแล้วก็การคั้นน้ำส้มที่ออกมาสดๆแบบนี้นะฮะ เอฟ ซี ครับเป็นเรื่องราวที่ดีๆนะฮะ เอฟ ซี ถ้ามีโอกาสได้ผ่านมาทางแม่สายอำเภอแม่สาย ชายแดนเหนือสุดสยามของบ้านเรานะฮะแวะมาได้นะครับ เอฟ ซี ที่ไร่ส้มธิดาผาหมีนะฮะ อยู่ใกล้ๆกับ ถ้ำ
อ่าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะ
ถ้ำหลวง อ่าถ้ำหลวง ขุนน้ำนางนอนนั่นเองครับ เอฟ ซี ครับ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและก็สบายนะฮะสบายอบอุ่นสบายๆที่นี่นะฮะเอาละ
ไปละค่ะ
เอฟ ซี ครับ
ลองชิมน้ำส้มคั้นสดๆดูค่ะ
ผม นะโอเคเราเดินออกไปข้างนอกได้เลยครับ
นี่ ค่ะ
โอเคเอาวางที่โต๊ะตรงนั้นได้เลยครับ
นี่เลยนะคะ
อาเชิญหมอแขกชิมดูฮะน้ำส้ม
ค่ะ
สดๆโอเคขอมุมนี้เพื่อจะปิดคลิปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ภายใต้บรรยากาศสำหรับเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะถึงแม้ว่า ภาวะ การแพร่ระบาดของโควิดนะฮะเราก็ยังต้อง ระมัดระวังแล้วก็มีต้องให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยนะฮะระยะห่างนะฮะและทุกสิ่งอย่างที่เราจะต้องดำเนินการก็คือต้องรักษามาตรมาตรฐานนะฮะในเรื่องของ การเฝ้าระวังเช่นเดิมนะครับ เป็นเรื่องที่ดีๆ คงต้องให้คุณธิดาได้พูดคุยและก็บอกต่อนะฮะที่นี่มีความพิเศษอะไรเป็นไงบ้างแล้วก็ เชิญชวนพี่น้องคนไทยได้มาเที่ยวทางแม่สายด้วยกันแล้วกันฮะเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะ อ่า ก็อยากให้ทุกคน ลองมาสัมผัสธรรมชาติที่ผาหมีนะคะ ก็คือสวนส้มของเราจะมีเอกลักษณ์ที่ อ่า ไม่เหมือนคนอื่นนิดนึง คือตรงที่รสชาติของส้มเราเนี่ย คือจะอร่อยเข้มข้น
อือฮึ
อ่า ก็คือ ลูกค้าสามารถที่จะไปเก็บส้มเสร็จแล้ว
ครับ
กินสดได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องลืมต้นนะคะรสชาติมันไม่ได้เปรี้ยวมันจะอร่อยพอดีเลยค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเราเก็บมาแล้วเราเก็บไว้วันสองวันมันจะฉ่ำขึ้นมาอีกนะคะ
อืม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  ครับ อือฮึ
ก็คืออยากอยากแนะนำเพื่อนๆทุกคนให้ลองมาทานน้ำส้มคั้นของเราที่นี่ดูว่าจะอร่อยเด็ดแค่ไหนเพราะว่าการันตีได้เลยว่าไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนค่ะ
ชัวร์แน่นอนครับอ่ายังไงช่อง
ใช่ค่ะ
MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมก็คงต้องขอให้กำลังใจนะฮะอ่าคุณมิ้นท์และก็ทีมงานนะฮะที่อ่าไร่ส้มธิดาผาหมีนะฮะบรรยากาศสุดยอดธรรมชาติใกล้ชิดกับธรรมชาตินะฮะความอร่อยในเรื่องของความเป็นที่หนึ่งของอ่าส้มสายน้ำผึ้งนะฮะนี่คือความเป็นพิเศษลักษณะเด่นของอ่าไร่ส้มธิดาผาหมีของเรานั่นเอง
ส้มใส่น้ำผึ้งค่ะ
ขอบคุณคุณมิ้นท์และก็ทีมงานไร่ส้มธิดาผาหมีนะครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจและคอยติดตามช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมเอ่ออย่างต่อเนื่องและก็ตลอดไปนะฮะจะไม่ลืมการคลิปดีๆจะมีอย่างต่อเนื่องนะครับโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมขอ
ค่ะ
ได้ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเอาแบบนี้แหละธรรมชาติดี